มีกล้องหลังมาให้ อุ้ยกล้องลาวิวอ่ะ เย้โคตรล้ำอ่ะเฮ้ย529คุ้มว่ะคุณตากล้อง คือมันจะกล้องหน้าข้างและหลัง
ไม่เท่าไหร่นะพี่
ไม้8,400 X พี่จอดไว้ พี่ซื้อมาทำอะไรครับเนี่ย พี่ซื้อมาจอดใช่ไหม <laughs> ทุกคันของ White's Day นะครับลด 10,000 บาท ทุกคันจากที่ผมพูด รับค่าแนะนำ 5,000 บาท แต่ถ้าอยากได้มากกว่า 5,000 บาท 10,000 20,000 30,000 มาเข้ามาคุยกันที่นี่ เดี๋ยว เราจะช่วย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade นะครับ วันนี้อย่างที่บอกครับว่าเรามาพร้อมกับโปรโมชั่น White's Day ลดทุกคันในคลิปเลยนะครับ 10,000 บาท ชุดแรกของเราไปแล้วนะครับ ในเรื่องของรถเก๋ง SUV และ MPV ต่อมานี่เลยครับ Pick Up และ PPV บางรุ่นที่เราจะลดกันนะครับ ต้องบอกคุณลูกค้าครับหรือคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราจะพยายามที่ใช้แบบ เปรียบหมัดต่อหมัดไปเลย
อื
กลัวลูกค้าเบื่อเนอะคุณตากล้อง
ม ครับพี่
เบื่อยัง
ยังไม่เบื่อครับพี่
โอ้ถ้ามึงถ่ายคลิปแรกแล้วมึงเบื่อแล้วคลิปที่สองกูก็เลิกคุย
<laughs>
โอเค คู่แรกก่อนเลย มวยคู่แรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Revo ตัว cab นะครับ Prerunner ตัว G เป็นเครื่อง 2000 2004 นะครับ 2004 ตัว G Prerunner ราคา 59,000 ตัวนี้เป็นปี 17 มาอยู่ 35,000 ฝั่งนี้ของเราเป็น Revo 4 ประตู 2.4G นะครับ เป็น Prerunner เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นปี 15 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ อันนี้เกียร์ธรรมะ ธรรมะนะครับ ธรรมะมะดาด้วย มึงไม่นำกับกูเลย มึงไม่รับกับกูเลย <laughs> โอเค 2 คันนี้นะครับ 519 ทั้งคู่ บอกก่อนตัวนี้ไม่ 80,000 รถไม่สวย แจ้งก่อนรถไม่สวย ไม่สวยยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตามสไตล์ของผมเลยครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยของ Jaxx Auto Trade คันแรกเลย เยอะ สวยว่ะเฮ้ย สวยปะ
สวยครับพี่
เนี่ยสวยจริง เนี่ยสวยสวยต้องเป็นอย่างนี้ ต่อมาคันนี้เลย คันนี้บอกก่อนนะครับ ปี 15 แต่แปลงหน้ามา เนี่ยไม่สวย คุณตะก้องงงไหมไม่สวยยังไง
ยังไงพี่
มึงไม่รู้อะดิเดี๋ยวสอนให้นะครับ นี่เลย ข้อแรกเลยตัวนี้รถมีแตะหน้ามา
อืม
แตะหน้ามาโดนมานี่ดูเห็นไหมหัวน็อตแตะ นี่เห็นไหมหัวน็อตแตะเห็นไหม
อืมผ่านการไขขันมา
รถโดนหน้ามา น่าจะโดนคานล่าง คันนี้ไม่โดนเป็นยังไงนี่ดูเห็นไหม แก่ไหม
นิ่มกิบกิบเลยพี่
แล้วที่สำคัญคานมันเห็นไหมคานตัวนี้ คานโดยตัว Revo หรือถ้าเป็น Vigo บางรุ่น มันจะเงากับไม่เงา แต่อันเนี้ยมันจะรุ่นของตัวนี้มันจะเงาเงาเงาหน่อยมีแลกเกอร์
อืม
ตัวนี้ไม่มีแลกเกอร์มาด้านๆเลย
อื
แจ้งก่อนนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย คันนี้มีแตะหน้ามาบอกก่อนแต่ถึงคานบางๆ ไม่ได้ถึงตัวโครงสร้างหลักแน่นอนการันตีเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า ต่างกันยังไงไปะแคปก่อนเลย คุณผู้ชมครับ
ครับ
ขอโทษครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันวะ <laughs> รู้สึกว่าไอ้คันนั้นจะ manual นะ ถ้ากูจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวกูไปแอบแป๊บหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมครับ <laughs> คันนั้น manual เกียร์ออโต้แต่ราคา 519 เท่ากันไม่ผิดแน่นอนครับ ราคาเท่ากันผมบอกก่อนเรื่องราคา ผมจะพยายามไม่พลาดครับ แต่เกียร์กูพลาดแล้วครับ คันนี้ cab 2.4G ออโต้มีเนให้นะครับ มีตัวนี้เป็นกุญแจปิดสตาร์ททั่วไปก่อนแจ้งก่อนเลยพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แน่นอนฝั่งซ้ายมือเป็นเรื่องการควบคุมเสียงนะครับ หรือโทรออกรับสายทั่วไป ฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ onboard ไมล์อยู่ 35,900 ตึ๊ดๆเผื่อให้ลูกค้าเขาเผื่อให้ลูกค้ามา test บ้างอะไรบ้างแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ขอดูหน่อยซิโอเค ตัวนี้ไม่มีเนนะ ผมดูแล้วมันไม่มีเนมาให้ แต่มีแอร์แบ็กให้ 2 ลูกนะครับเบาะผ้าทั่วไป ประตูเป็น cab ตู้กับข้าว ตามสไตล์ของ Revo อยู่แล้วนะครับ เราไปดูตัว 4 ประตูกันปะต่อมานะครับก็เป็น 2.44 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมะบอกก่อน ไมล์ 80,800 XX ตัวนี้เป็นตัว G อย่างที่บอกครับ มี multifunction เหมือนกันเลยกับข้างไอ้คันเมื่อกี้เลย ฝั่งขวามือเป็น onboard ฝั่งซ้ายมือเป็นโทรออกรับสายควบคุมเสียงเกียร์ธรรมะมีออโต้มีตัวเรื่องของ power mode ให้นะครับ eco mode แอร์เป็นดิจิตอลตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มีแผนที่ให้นะ มีตัวนี้มีเนให้แจ้งก่อนนะครับ เกียร์เป็นออโต้6 speed เหมือนกันทุกอย่างครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้ต่างตรงนี้เบาะหนังและปรับไฟฟ้า ฝั่งนู้นเป็นไฟฟ้าไหมคุณตากล้อง
ไม่มีครับพี่
โอเค ลูกเมียน้อย <laughs> โอเค ราคาเท่ากันครับ 519 ผ่อนต่อเดือน 9,000 XX ทั้งคู่เลย 6 ปี บอกงี้เลย ปี 17 กับ 15 นะครับ ยังไงแล้วเราดูคันต่อไปว่ามีอะไรบ้าง เจอกัน คุณผู้ชมครับ มวยคู่ต่อมาเป็น All New Triton นะครับผมตัวนี้เป็นทั้ง cab และ 4 ประตู คราวนี้ผมจะไม่พลาดแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เสียคนเลย แต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกเสียหมา <laughs> จริงปะ
ครับพี่
เออมึงนี่หลอกด่ากูนี่หว่า <laughs> โอเค
<laughs>
คันนี้นะครับเป็น Triton 4 ประตู GLS Plus นะครับ เป็นปี 19 แท้ๆเลยนะครับ ไมล์ 11,000 XXX ราคาอยู่ 739 หรือ 739,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 13,000 XXX 6 ปี อีกคันหนึ่งนะครับเป็น Triton Cab นะครับ 2.4 GT Plus นะครับผม ปี 18.19 ไมล์ 8,000 XXX เฮ้ย รถไม่ถึงหมื่นเว้ย เฮ้ย 2 ปีวิ่งไม่ถึงหมื่นโล พี่เอาไปซื้อทำอะไรครับเนี่ย ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นเกียร์ธรรมดาเป็น cab นะครับ ราคาอยู่ที่ 539ผ่อนต่อเดือนเดือนละหมื่น XXX ต้องแจ้งก่อนนะครับ ตัวนี้มัน ลูกค้าอาจจะมองว่าแพงแต่จริงๆคือมันตัวท็อปสุดแล้วอะ เอออีกตัวหนึ่งก็ มันคงเป็น Athlete แล้วแหละ ตัวนี้มันเพียงแค่ cab manual อันนี้มัน4ประตูออโต้โอเค ก็ดูในห้องเครื่องก่อนเนาะ โอ้โอ้เฮ้ยใหม่กิ๊กว่ะ แต่มีแกะหัวน็อตมาหน่อยนึงนะ มาแต่งสีน่าจะทำมาแต่งทำสี แต่ภาพรวมรถสวยมาก ไม่มีแกะ นี่มันก็เหมือนไม่เดี๋ยวนะ ไม่แกะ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 ตัวนี้ไม่แกะไม่แกะถือว่าสวยเลยแหละ เออ ได้อยู่ โอเค เราไปดูกันห้อง โดยสารหรือจะดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนเนาะ
ได้ครับพี่
ดูคันนี้ก่อน
เทียบกันเลย
เออมันมวยรุ่นต่อรุ่นเหมือนกับรีโวเมื่อกี้ใช่ไหมเออเฮ้ยมันเหมือนกันใช่ สภาพเดียวกันนี่8,000โล
ภาพดีเลย
ดีสิพี่8,000โลนี่ดูเด่มสี marking อยู่ครบเลยดูดิ เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลย8,000โล ถ้าเปลี่ยนมาก็แปลกแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันนะครับว่ารถมีอะไรบ้าง คุณตากล้องครับ
ครับ
เหมือนเราเข้ามาอยู่ในน้องๆของ All New Pajero เลย เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของพวงมาลัยคล้ายกัน ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ on board ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียงนะครับ ไม่มีตัวนี้เรายังไม่เห็นไอ้เรื่อง Cruise Control ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่11,700 XX นี่เลย Auto Tiptronic ว่าแล้วกูก็บิดเลย โอ้ ขอดูก่อน มีกล้องถอยหลังปะตัวนี้ Air Digital นะครับเกียร์ออโต้ Tiptronic มีตัวนี้ด้วย นี่กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะครับ คุณตากล้องนี่ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค ไฟหน้า ไม่มีออโต้ โอเคตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทั่วไปธรรมดา แต่ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้มี HDMI ให้ด้วย เบาะเป็นปรับมืออยู่ ยังไม่ได้ไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งว่ารถสวยไหมอันนี้ 739 นะบอกก่อน ยังไม่ใช่ 539 นะ 539 อีกคันหนึ่งโอเค ตัวนี้เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ เป็น เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ไม่ push start ตัวนี้ push start บอกตากล้อง
อืม
นี่เป็น push start นะครับ เกียร์ทำ6 speed เดี๋ยวดูซิเกียร์ถอยของเขา มีกล้องหลังมาให้ อุ้ยกล้องลาวิวอ่ะ เยสโคตรล้ำอ่ะ นี่539คุ้มว่ะ คุณตากล้อง
เลยพี่
นี่กล้องลาวิวเลยนะ กล้องลาวิวถ้าเราไปทำเนี่ย รู้สึกว่าจะหลายตังค์อยู่นะ น่าจะหลักหมื่นนะตอนนี้คือมันจะกล้องหน้าข้างและหลังนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ multifunction เหมือนกันนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ onboard เรื่องทริปนะครับ ส่วนเรื่องฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมเสียง ตัวนี้ผมยังไม่เห็นโทรออกฝั่ง อันนี้มีกล้องด้วยเนี่ยนี่เปิดเป็นกล้องได้ด้วยเว้ย เยสอย่างล้ำอ่ะ ไอชอบอ่ะชอบอ่ะคุณตากล้องชอบชอบ
อ๋อมันสวิตช์กล้องได้ด้วยพี่
ใช่ อันนี้ Air Digital นี่ Engine อันนี้ตัว Start Stop เวลารถติดไง
ไม่เท่าไหร่นะพี่
ไมล์8,400 XX พี่จอดไว้ พี่ซื้อมาทำอะไรครับเนี่ย พี่ซื้อมาจอดใช่ไหม ราคา 539 แจ้งก่อนเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0%นาน 6 เดือน แจ้งก่อนนะครับ Jaxx Auto Trade รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย ดูคันต่อไปกันเลยแบบรัวๆ อันนี้ไม่ได้ตามใจคุณผู้ชมหรือตามใจผมนะครับ แต่ผมตามใจคุณตากล้องคุณตากล้องบอกว่าเฮียหรือพี่ ไหนๆก็คู่แล้วคู่โตโยต้าคู่มิซูแต่นี่มันมวยต่างรุ่นนะเว้ยมวยต่างยี่ห้อ แต่บอกก่อนว่ารุ่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรเป็น Highlander หรือยกสูงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น Caliber ตัวนี้เป็น Highlander ตัวนี้เป็น 4 ประตูและออโต้เหมือนกัน ฉะนั้นเราลองมาดูว่าผมไม่ได้บอกว่าเปรียบเทียบว่าไหนดีหรือไม่ดีนะผมแจ้งก่อนนะ แต่ผมมาแจ้งว่ารถสวยหรือไม่สวยรถราคาเท่าไหร่ยังไงอยู่ในโปรโมชั่นของคำว่า White's Day นะครับ แต่ตัวนี้หมวดเป็นของปิกอัพนะครับ ตัวนี้เป็น X Series นะครับ 2.5 4 ประตู X Series Highlander ปี 13.14 ไมล์ 62,000 เกียร์ออโต้ราคา 599 ตัวนี้ NP 300 4 ประตู Caliber ปี 17 นะครับ 17 แท้ ไมล์ 21,000 ราคา 559 ง่ายๆครับอีซูซุคือแบรนด์หลักนิสสันแบรนด์รอง แต่ถ้าชอบสมรรถนะพอๆกันครับ แต่ความสดอันนี้ได้ บอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องกันว่ารถสวยแค่ไหน ปึ๊บมาเลยไม่ต้องดูอะไรเยอะเลย ตามสไตล์ครับ รถสวยๆ ดูง่ายครับ ถามว่าทำไมดูง่ายเพราะมันไม่แก่อะไรจะไปดูอะไรอ่ะ จริงนะแต่ถ้ารถไม่สวยมีแก่มาเมื่อไหร่ปุ๊บอันนั้นละสองยับ ถูกไหมครับ ตัวนี้นะครับ ผ่อนต่อเดือน 11,000 XXX เดี๋ยวคันนี้ค่อยบอกทีหลัง ไปกุญแจอัจฉริยะนะครับบอกก่อนเป็นกุญแจแบบของ Isuzu ก็คือเป็นบิดสตาร์ท บิดแต่ว่าเป็นคล้ายๆของ m ิ X นะครับ โอเค ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยรีวิวแล้วนะ แต่จะเป็น EP แรก ๆ คุณผู้ชมต้องเข้าไปดู ตัวนี้มาพร้อมกับ Multi Function ฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นการควบคุมเสียงโทรออกวางสาย แอร์เป็นดิจิตอลตัวนี้เป็น map ให้มี map ให้แล้ว แต่ว่าด้วยของ Memory เราเก็บไว้ให้นะครับเกียร์ออโต้เป็น Tiptronic บอกก่อน นะกล้องเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนี่ครับกล้อง แต่ว่า ด้วยเรื่อง map มันไงเนี่ย มันช้าหน่อย เห็นไหมมีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ตัวนี้ไมล์62,400 XX แจ้งก่อนเลยเบาะไม่ไฟฟ้าเป็นหมุนมือเป็นเบาะหนัง คาดแดงตามสไตล์ของ X Series แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า NP 300 Caliber เนี่ย4ประตูเนี่ย เป็นยังไง เจอกันครับ NP 300 อย่างที่แจ้งก่อนครับ เป็นโฉมเนี้ยมันจะมีโฉมใหม่กว่านี้แล้วนะ ตอนนี้ว่ามันจะมีโฉม 2020 แต่โฉม 2020 อ่ะ มันจะต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆเองอ่ะ ผมบอกเลย ไม่รู้ว่าดึงดูต้องดูไฟหน้าเป็นหลักคันนี้มีแกะหน้ามาแกะฝาหน้ามาแล้ว แต่คานเคินแก้มเกิมไม่แกะ สี marking คือสีพวกอุปกรณ์อะไหล่เนี่ยยังอยู่ยังเดิมอยู่ ฉะนั้นรถยังสวยอยู่นะครับ บอกก่อนเราไปดูภายในกันดีกว่าว่า ภายในรถสวยไหม ตัวนี้ยังไม่ใช่กล้องอาราวิวบอกก่อนแต่เป็น push start ของนิสสันก็คือเป็น push start จริงไม่ใช่บิดนะครับ มันจะหน่วงหน่วงหน่อยนะ ตัวนี้แจ้งก่อนนิสสันมี Cruise Control มาให้อยู่ฝั่งขวามือนะครับโทรออกรับสายอยู่ฝั่งนี้ด้วย เร่ง volume เกียร์ควบคุมเสียงอยู่ฝั่งนี้นะครับของนิสสันเกียร์ออโต้มีกล้องถอยหลังให้นะครับกล้องหน้าตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะ บอกก่อนยังไม่มี Around View นะจ๊ะ โอเค เกียร์ Tiptronic 7 speed จำไม่ได้ว่า7ตัวนี้ไม่แน่ผมไม่มั่นใจนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองตัดสินใจดูว่าชอบคันไหน แต่เดี๋ยวเราพาไปดูคู่สุดท้ายกัน เจอกันครับ มวยคู่สุดท้ายนะครับ เป็นปาเจโร่คุณผู้ชมก็ต้องสงสัยว่า เฮ้ย มันไม่ขาวอ่ะ มันเข้า White's Day ด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ผมแถมให้ <laughs> ผมแถมให้ เป็นคนชอบแถมครับ ตั้งแต่ที่เก่าแล้ว แถมอย่างเดียว แถมจนเซลล์เอาไปเก็บเข้าห้องน้ำแล้ว อย่างที่บอกนะครับ Jaxx Auto Trade เนี่ยมีโปรโมชั่นทั่วไปอยู่ที่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0%นาน 6 เดือนนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับ ที่สำคัญเราไม่มีในเรื่องพลิกคว่ำชนหนัก น้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อเราไม่มีเลย รถสวยเราบอกสวย ไม่สวยเราก็บอกไม่สวยนะครับ ราคาที่สำคัญทุกคันของ White's Day นะครับลด 10,000 บาท ทุกคันจากที่ผมพูด อย่างคันนี้เพิ่งรู้ราคาสดๆเลย 499 ลด10,000เหลือ 489 ไอ้คันนี้เหรอ ขอดูโพยแป๊บ <laughs> คันนี้นะครับเป็น Pajero Sport นะครับ เป็นตัว 4 Wheel ไมล์51,000 ปี 14.16 นะครับ ตัวนี้ราคา 639 ผ่อนเดือนละ 11,000 บาท ส่วนไอ้ตัวเนี้ยต้องแจ้งก่อน 499 น่าจะปี 11 นะผมจำไม่ได้ ผมจำได้แหละราคาบอกจริงเลยนะครับ แต่ง่ายๆครับคุณผู้ชมผมแนะนำวิธีง่ายๆคำนวณ 6 ปี ตีแสนละ 2,000 เท่ากับคันนี้อยู่ประมาณ 10,000 หรือเกือบ 10,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น 5 ปีตีเลยครับแสนละ 3,000 ซึ่งมันจะอยู่ผ่อนโดยประมาณ 15,000 ไม่น่าเกินนี้ไม่เกินหลักร้อยเอ้ยไม่เกินครึ่งร้อยอ่ะก็คือเอ้ยไม่เกินครึ่งพันโทษทีนะครับก็คือ 15,000 xxx โดยประมาณนะครับ บอกก่อนโดยประมาณเราต้องดูว่าไฟแนนซ์เขาให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ที่สำคัญครับอย่างที่บอกดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด84งวดหรือ 0%นาน 6 เดือนนี้ย้ำอีกรอบ ส่วนเรื่องการติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รับรู้โปรโมชั่นหรืออะไรใหม่ๆ ว่าแล้วไม่เสียเวลาเจอคันแรกคันต่อไปดีกว่าไม่ใช่คันแรกละ เยอะ ไม่ต้องดูอะไรเยอะว่ะคุณตากล้อง ไม่ต้องดูแล้วเนาะ
ครับพี่
สวยอยู่เลย ปี 14.16 เกียร์ 4เข้าไปดูเลยครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งรถไฟฟ้าไหมคุณตากล้อง
ไฟฟ้าพี่
นี่ลูกเมียหลวง
อื
งงปะ แสดงไม่ทันตากล้อง
ม
J1 แต่ J1 ก็บอกว่ามีลูกเมียหลวงกับลูกเมียน้อยกูก็งงเลยครับ
อืม
ตัวนี้มาพร้อมกับ paddle shift แล้วนี่มี paddle shift ให้ตัว 4 เนี่ย แล้วก็มี 4 นี่เกียร์เขาเรียกเกียร์เล็กหรือเกียร์ 4 เกียร์เป็น Tiptronic ให้นะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังให้แน่นอน ตัวท็อปสุดแอร์เป็นหมุนมือนะตามสไตล์ของมิซู จอ มีเนไหมขอดูหน่อยซิ มีเนให้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งนี้ฝั่งขวามือ ก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control ฝั่งซ้ายมีการควบคุมเสียง ที่เหลือทั่วไปตามสไตล์ของ Pajero Airbag 2 ใบให้แน่นอนทำโครงมี tweeter ให้ด้วยเว้ยเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มี Park Sensor มีแอร์หลัง มีจอกลางให้ นะครับ
อืมมีจอด้วย
สวยปะ
สวยครับพี่
เออ ไม่อยู่ 51,700 X จบ ไปดูคันต่อไป คันต่อมานะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับมันเป็นตัว GLS บอกก่อนเป็นตัว Low นะครับ ต้องแจ้งก่อน ตัววิทยุเป็นหนึ่งดินให้นะครับ ตัวนี้มันจะกลายเป็นนาฬิกาเล็กๆ แอร์เป็นหมุนมือให้ พวงมาลัยไม่มี multifunction ให้นะ แล้วก็ไม่มี paddle shift แต่จะเป็นเกียร์ Tiptronic ให้ ไม่มีจอก็คือไม่มีกล้องบอกก่อน ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า ตัวนี้ 499 ตัวเมื่อกี้อยู่ 639 ก็ต่างกัน130,000เนอะแต่ว่าก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกหรืออะไรยังไงนะครับ ไมล์151,000 151,000 XX คือ 37 โลอะที่เหลือให้เผื่อลูกค้าลอง test หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ดูฝากระโปรงท้ายคันนี้ก่อน สีเทารถสวยนะจ๊ะ 499 สวยนะ เบาะ7ที่นั่งสมบูรณ์แบบบอกก่อนเลย มาดูคันนี้ต่อมา สวยไหม คันนี้สวยเนียนกริบ สวยทั้งคู่ แต่เดี๋ยวเราไปดูว่า ฝากระโปรงหน้าคัน 499 สวยปะเจอกัน คันนี้ ใช้ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ โอเคเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าโปรโมชั่น White Day เนี่ย เรามีส่วนลดให้ทุกคันเลยที่เราอยู่ในคลิป ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook Jaxx Auto หรือช่องทาง YouTube Jaxx Auto อย่าลืมนะครับ ช่วยกด แฟนเพจให้หน่อยกดถูกใจที่เพจ Facebook นะครับ หรือกด subscribe ในช่องของ YouTube นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญของคุณผู้ชมก็คือโปรโมชั่นใหม่ๆ ผมจะไม่ลืมเสมอนะครับในการบอกคลิปทุกคลิปนะครับว่าลูกค้าหรือคุณผู้ชมที่ดูแล้วไม่ได้อยากจะซื้อรถแต่อยากดูเพื่อความบันเทิง แต่บังเอิญมีคนแถวๆที่ท่านรู้จักไม่ว่าจะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตาม แนะนำมาซื้อที่ Jaxx Auto Trade รับค่าแนะนำ 5,000 บาท แต่ถ้าอยากได้มากกว่า 5,000 บาท 10,000 20,000 30,000 มาเข้ามาคุยกันที่นี่ เดี๋ยว เราจะช่วยท่านนะครับ ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตาม Jaxx Auto Trade ช่วยท่านได้นะครับ อย่างที่บอกว่า White Day เดี๋ยวมันก็จะมี Black Day มี Colorful Day ยังไงต้องรบกวนท่านผู้ชมช่วยติดตามตอนต่อต่อไปด้วยในการอยากรู้ก็อย่างที่บอกครับกด subscribe ไปกดกระดิ่งเดี๋ยวมันก็ดัง แล้วท่านก็จะรู้ เฮ้ยมีอะไรใหม่ๆให้เราดูอีกวะ บอกก่อนนะครับว่าเราทำคลิปเพื่อการขายและโปรโมท ที่สำคัญเราไม่ลืมความบันเทิงให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วย วันนี้ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade คุณตากล้อง J2 น้อง
นัดครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องน็อตน้องดี น้องเขมด้วยนะครับ ที่มาช่วยในการดูแลเรื่องสภาพรถวันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลากลับบ้านก่อนครับ เพราะจะเลิกงานแล้ว สวัสดีครับ เย้